สิ่งที่เราทุกคนล้วนภูมิใจ แต่ละคนเหมือนดังใบไม้แค่ใบหนึ่ง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการสาระน่ารู้คดีปกครอง โดยสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมา ในวันนี้เป็น EP ที่ 5 แล้วนะคะ พบกันทางระบบออนไลน์ทุกวันศุกร์ที่ 2 ของเดือน ดิฉันนางสาวเมนิษราเกยสูงเนินผู้ดำเนินรายการสำหรับในวันนี้เรามาพบกันในหัวข้อ การกำหนดเงื่อนไขในคำสั่งทางปกครอง โดยได้รับเกียรติจากคุณยุทธนาพรหมกสิกร เจ้าหน้าที่ศาลปกครองชำนาญการพิเศษ มาเป็นวิทยากรให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยุทธนา
สวัสดีครับคุณเมนิสลาและท่านผู้ชมผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านครับ
ค่ะ ในวันนี้ค่ะอยากจะสอบถามคุณยุทธนาค่ะว่า ข้อความคิดเกี่ยวกับการกำหนดเงื่อนไขในคำสั่งทางปกครองมีที่มาอย่างไรคะ
สำหรับการกำหนดเงื่อนไขในคำสั่งทางปกครองโดยปกติแล้วหน่วยงานทางปกครอง จะกำหนดเงื่อนไขในบางกรณีนะครับ จะไม่สมบูรณ์ครบถ้วน ดังนั้น แม้ว่าองค์ประกอบของคำสั่งทางปกครองจะมีการกำหนดครบถ้วนอย่างเช่นระบุ ข้อเท็จจริงอันเป็นสาระสำคัญ ข้อกฎหมายที่ใช้อ้างอิง และข้อพิจารณาในการสนับสนุนในการใช้ดุลพินิจ บางครั้ง จึงมีความจำเป็นต้องกำหนดเงื่อนไขในคำสั่งทางปกครอง เพื่อให้การดำเนินการกิจการทางปกครองบรรลุตามวัตถุประสงค์ของกฎหมาย ก่อนที่จะลงรายละเอียดเกี่ยวกับการกำหนดเงื่อนไขในคำสั่งทางปกครอง ผมขอทบทวนนิยามคำว่าคำสั่งทางปกครอง ซึ่งคำสั่งทางปกครองตามที่กฎหมายกำหนดนั้น กำหนดนิยามความหมายไว้ว่า เป็นการใช้อำนาจ ของเจ้าหน้าที่ตามกฎหมาย ที่เป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคลสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งจะเรียกว่าผู้ทรงสิทธิ์หรือ ผู้ มีอำนาจ ส่วนฝ่ายที่สองนั้นจะเรียกว่าผู้มีหน้าที่ โดยฝ่ายผู้ทรงสิทธิ นั้น จะเรียกร้องให้อีกฝ่ายหนึ่งกระทำการ งดเว้นกระทำการ และฝ่ายที่มีหน้าที่ในการกระทำการงดเว้นกระทำการนั้น จะต้อง ดำเนินการ ตามสิทธิเรียกร้องของผู้ทรงสิทธิ์ ซึ่งจากการก่อนิติสัมพันธ์ดังกล่าวก็จะก่อให้เกิด การก่อเปลี่ยนแปลงสงวนหรือกระทบสิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นการถาวรหรือชั่วคราว ยกตัวอย่างเช่น เจ้าพนักงานท้องถิ่นได้อนุญาต ออกใบอนุญาตก่อสร้างอาคาร ให้กับเอกชนรายหนึ่ง การออกใบอนุญาตให้ก่อสร้างอาคารตามกฎหมายควบคุมอาคาร ถือเป็นการก่อสิทธิ์ ให้กับเอกชน ที่จะต้องมีหน้าที่ในการก่อสร้างอาคาร ให้เป็นไปตามกฎหมายควบคุมอาคาร และเมื่อได้รับอนุญาตแล้วต่อมาในระหว่างที่ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จได้มีการเปลี่ยนแปลง ก่อสร้างเพิ่มเติมแบบอาคาร เจ้าพนักงานท้องถิ่นก็มีอำนาจในการออกคำสั่ง ให้ระงับหรือเปลี่ยนแปลงรายการก่อสร้างเนื่องจากว่าไม่ถูกต้องตามกฎหมาย หรือเป็นกรณีที่หากเอกชนผู้มีหน้าที่ในการก่อสร้างอาคาร ดำเนินการก่อสร้างอาคารไม่เป็นไปตามรูปแบบ หรือเพิ่มเติมอาคาร จนเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายต่อประชาชนที่พักอาศัยอยู่ข้างเคียง เจ้าพนักงานท้องถิ่น ย่อมสามารถ เพิกถอนใบอนุญาตก่อสร้างอาคารดังกล่าวได้
แล้วการกำหนดเงื่อนไขในคำสั่งทางปกครองกระทำในเวลาใดคะ
สำหรับการกำหนดเงื่อนไขในคำสั่งทางปกครองสามารถกระทำได้ในเวลาใดนั้น โดยหลักแล้ว การกำหนดเงื่อนไขในคำสั่งทางปกครอง จะต้องกระทำในระหว่างที่ดำเนินการจัดทำคำสั่งทางปกครอง หากดำเนินการจัดทำคำสั่งทางปกครองเสร็จสิ้นแล้ว มีการกำหนดเงื่อนไขขึ้นมาใหม่ ตามกฎหมายจะถือว่า เป็นการกำหนดเงื่อนไข แทนที่ คำสั่งทางปกครองหรือเงื่อนไขเดิม แต่มันก็มีอยู่บางกรณีถ้าเป็นการ แก้ไขเพิ่มเติมเล็กน้อย ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกำหนดเงื่อนไข ในส่วนนี้จะสามารถกระทำได้เช่นการแก้ไขข้อผิดพลาดหรือข้อผิดหลงเล็กน้อยเกี่ยวกับ วันที่เดือนและปีพ.ศ.เป็นต้น ตัวอย่างเช่น ส่วนราชการแห่งหนึ่งครับ จะมีการประกาศรับสมัคร ผู้มีคุณสมบัติเพื่อคัดเลือกเป็นกรรมการจริยธรรม แต่กำหนดคุณสมบัติของผู้สมัครว่าจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่ ในสายงานประเภทวิชาการเท่านั้น เมื่อออกประกาศไปแล้วหน่วยงานได้มาทบทวน ประกาศฉบับดังกล่าวว่ามันยังไม่ครบถ้วน ครอบคลุมในการกำหนด ผู้มีสิทธิ์สมัครรับเลือกเป็นกรรมการจริยธรรม จึงมาออกประกาศฉบับใหม่อีก เพิ่มเติมเข้าไปว่า คุณสมบัติของผู้ที่จะมีสิทธิ์สมัครคัดเลือกกรรมการจริยธรรมนั้น กำหนดให้ข้าราชการทุกสายงาน เป็นผู้สามารถที่เข้ารับการสมัครได้
ค่ะและเงื่อนไขในคำสั่งทางปกครองตามที่กฎหมายกำหนดค่ะมีกี่ลักษณะและมีรายละเอียดอย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับเงื่อนไขในคำสั่งทางปกครองจะมีอยู่ด้วยกัน4ลักษณะ ซึ่ง4ลักษณะนี้เป็นเพียงตัวอย่างในการกำหนดเงื่อนไขในคำสั่งทางปกครองเท่านั้นสำหรับเงื่อนไขในคำสั่งทางปกครอง กฎหมายกำหนดไว้4ลักษณะ ซึ่งเป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้น ลักษณะที่1การกำหนดให้สิทธิหรือภาระหน้าที่ เริ่มมีผล หรือสิ้นผลณเวลาใดเวลาหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น หน่วยงานแห่งหนึ่ง อนุญาตให้กลุ่มอาชีพนำสินค้าไปวางขายณบริเวณจุดท่องเที่ยว โดยกำหนดว่า ให้เริ่มต้น ขาย ในวันที่1 มกราคม และสิ้นสุดการขาย ก่อนที่จะมีการจัดเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งเงื่อนไขลักษณะนี้ เข้าลักษณะของ การกำหนด เงื่อนเวลาเริ่มต้นและเงื่อนเวลาสิ้นสุด การกำหนดเงื่อนไขในลักษณะนี้ จะเป็นการกำหนด เงื่อนเวลาบังคับก่อนและเงื่อนเวลาบังคับหลัง ลักษณะที่2การกำหนด ให้การเริ่มมีผล หรือสิ้นผล ของสิทธิหรือภาระหน้าที่ ต้องขึ้นกับเหตุการณ์ในอนาคตที่ไม่แน่นอนเช่นใบอนุญาตขับขี่ คุณเมนิสลาครับ
ค่ะ
ปัจจุบันใบอนุญาตขับขี่กฎหมายกำหนดอายุไว้กี่ปีครับ
1 ปีละ5 ปีค่ะ
แสดงว่าเมื่อครบ1 ปีละ5 ปีของใบอนุญาตขับขี่ผู้นั้นจะต้องไปดำเนินการต่อใบอนุญาต ซึ่งในการต่อใบอนุญาตนั้นกฎหมายกำหนดว่าจะต้องมีการดำเนินการตรวจสายตาหากปรากฏว่าบุคคลนั้นตาบอดสี ใบอนุญาตขับขี่ ก็จะเป็นอันสิ้นสุดลงทันที ลักษณะที่ 3 การกำหนดให้ผู้ได้รับประโยชน์ต้องกระทำการ หรืองดเว้นกระทำการ หรือต้องรับผิดชอบในเรื่องบางประการ อย่างเช่นส่วนราชการแห่งหนึ่ง ได้ออกใบอนุญาตให้กับเอกชนรายหนึ่ง จัดสร้างปั๊มน้ำมัน แต่โดยมีเงื่อนไขว่า จะต้องสร้างห้องน้ำ และลานจอดรถ ให้ครบถ้วน ตามจำนวนของผู้มาใช้บริการ หรือ ให้ได้สัดส่วนกับพื้นที่ที่จะดำเนินการก่อสร้าง หรือการก่อสร้างท่าเทียบเรือ จะต้องจัดให้มีการจัดทำประชาพิจารณ์เพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชน หรือการก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูง จะต้องมีการจัดประชาพิจารณ์ของประชาชนในพื้นที่ เพื่อให้ได้ข้อยุติก่อนดำเนินการ ลักษณะที่ 4 เงื่อนไขเกี่ยวกับการสงวนสิทธิ์ที่จะยกเลิกคำสั่งทางปกครอง ยกตัวอย่างเช่นส่วนราชการแห่งหนึ่ง ออกใบอนุญาตให้บริษัทเอกชน ผลิตยา ซึ่งใช้รักษาได้ดีพอสมควร แต่มีผลข้างเคียงตามมาสำหรับผู้ใช้ยาประเภทนี้ต่อมาทางการแพทย์ได้มีวิทยาการก้าวหน้า จึงได้ค้นพบยาตัวใหม่ ซึ่งเมื่อทานไปแล้วไม่ได้มีผลข้างเคียง แก่ผู้ใช้ยา ส่วนราชการแห่งนั้น จึงยกเลิกใบอนุญาต ให้ผลิตยา ประเภทที่มีผลกระทบ ข้างเคียงต่อผู้ใช้ยาประเภทนั้นเป็นต้น
ค่ะ และก่อนที่จะจบรายการในวันนี้ค่ะ คุณยุทธนามีอะไรที่จะฝากถึงคุณผู้ชมคุณผู้ฟังบ้างคะ
ครับ สำหรับการกำหนดเงื่อนไขของคำสั่งทางปกครอง หากพบว่าคำสั่งทางปกครองที่ออกไปแล้วไม่สมบูรณ์ครบถ้วน เจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานทางปกครองก็สามารถที่จะดำเนินการ กำหนดเงื่อนไขใหม่ ได้เท่าที่จำเป็น เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของกฎหมายกำหนด แต่อย่างไรก็ตาม การกำหนดเงื่อนไขในคำสั่งทางปกครองบางเรื่อง เป็นดุลพินิจนะครับของเจ้าหน้าที่ที่จะดำเนินการ ดังนั้นหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ จึงจะต้องพิจารณา เป็นกรณีกรณีไป
สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณคุณยุทธนามากเลยนะคะ ที่มาเป็นวิทยากรให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ และขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ติดตามรายการของสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมามาด้วยดีโดยตลอด ท่านสามารถรับชมคลิปความรู้ย้อนหลังเรื่องการกำหนดเงื่อนไขในคำสั่งทางปกครอง หรือคลิปสาระความรู้คดีปกครองอื่นๆ ของรายการเราได้ ผ่านทางช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Podcast Official Line และช่องทางใหม่ Line Open Chat ในชื่อสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมาสำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง สวัสดีค่ะ
ละคนเหมือนดังใบไม้แค่ใบหนึ่ง ใบเล็กๆซึ่งไม่มีค่าใด ลมเบาๆโบกมาย่อมลอยตามลมไป ปลิดปลิวไปทางใด สุดแต่ความเป็นจริง แต่ใบไม้ทุกใบเมื่อรวมกัน ด้วยพลังนับพันผูกกันด้วยการกิ่ง กลายเป็นเหมือนร่มเงา